Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทู ที HERO ครับวันนี้จะมาเปลี่ยนชุดคลัตช์ของ Suzuki Swing หนึ่งร้อยสิบ ครับ นี่ครับชุดคลัตช์ชุดนี้เราได้มา นี่มาเป็นเซตเลยนะครับเป็นแผ่นคลัตช์มีหกแผ่นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนยังไงครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับเราก็แกะออกแล้วครับ แกะฝาข้างออกก็ นี่ครับ เอาชุดเฟืองนี่ออกเอาออกเอาเฟืองสตาร์ทออกเอาชามออโต้ออกเฟืองออกแล้วก็เอาชามคลัตช์ออกครับนี่ครับชามคลัตช์ชุดคลัตช์ ปัญหาคือมันเอาตัวนี้ออกไม่ได้ เนี่ยครับแผ่นกด แผ่นดันคลัตช์เนี่ยมันแข็งมากเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีเอามันออกให้ได้นะครับ เราจะได้เปลี่ยนสักที อ่า เอฟ ซี ครับ เนื่องจากว่าแผ่นกดตัวนี้มันแข็งนะครับเราจะใช้มือเนี่ยกดลงไปแล้วไอเอากิ๊บตัวนี้ออกไม่ได้นะครับมันต้องใช้ ปากกานะครับในการกดช่วยนะครับเราถึงจะเอาเอากิ๊บตัวนี้ออก มันค่อนข้างแข็งอยู่นะครับคลัตช์ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับว่ามันประกอบด้วยแผ่นคลัตช์ลักษณะอย่างไรบ้าง มาครับแผ่นคลัตช์เราก็พร้อมแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าครับเรามาลุ้นกัน มาดูกันครับแผ่นกดอ่าเรียงไว้นะครับอ่าแผ่นนี้
จ๊ะเอ๋ อืม
กลัวหลงครับเดี๋ยวค่อยๆเรียง ครับ
เอ้า
เล็กจังครับ แผ่นเล็ก
ติติ
อืม อืม แล้วก็จะมีเฟืองอยู่ตรงกลาง
เออ
เออ อืม
มาสั่งว่าแท้ติ
เออมาสังวาเนี่ย อ้าว อืมอย่างงครับฮึบ
ฮึบ
อ้าว
ฮึบ
อืม
อืม
โอเค
หาแค่นั้นที เอาเขาก็เลี้ยงมาให้เขาบ่แม่นตินี่
อืม
นี่ดิ
อันนี้ยายยังมาแกะเด้อ ลองดูครับเรียงดูครับที่นี่
ใช่เหรอ เออแม่น
แน่นไหม แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นล่างสุดนี่ ลองดูครับ
เอามันมีแต่แผ่นจั่งซี้เด้อติ
อืม บ่มีแผ่นเหล็กมั้ง
เออ มันอยู่นำกันเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ดูดิดูตัวอย่างครับดูตัวอย่าง
อืม
อืม
มันคือหลายอันแท้ สี่อัน ใช่เหรอ
อันนี้เป็นแผ่นสองหน้าสองด้าน เป็นคาดสองด้าน
อันนี้คือบ่มีสองด่าน
แสดงว่าบ่ถือแสดงบ่เลี้ยงมา
มีทางผิดจิ
อืม นี่เป็นแผ่นทั้งสี่บุ๋มนี่แผ่นกดความลง
เนี่ย สองทางปะ
อืมลองดู
นี่ปะ
อืม เออ แล้วก็
นี่
งบแผ่นเหล็กใส่เข้าไปครับ อืม คือแล้ว
นี่
แผ่นความ เดี๋ยว สังเกตแขวนะแขวมันมาทำกันเนี่ย แขวแขวตัวนี้ยาวเด้นี่แขวอันนี้แต่แขวตัวนี้สั้น
อ๋อ
มันลงมันลงถึงปะ อืม เอาแผ่นเขี้ยวสั้นลงก่อนนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็ก ใส่ร่องให้ตรง นะมาเล่นด้วยกันครับ
เฮ็ดว่ามันคือบ้านคือเมืองมัน
ครับ เนี่ยแล้วก็เป็นแผ่นนี้เขี้ยวมันจะยาวครับมันจะลงตรงนี้พอดี
โอ้กูละงง
งงจริงๆครับผมก็งง ไหนปะ
อ่ะเขาแล้ว
อ่ะเอาแล้วครับ สี่จุดนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ เขี้ยวต้องถึงนะจ๊ะเออได้อยู่ ส่วนล่างไป
งงเลยเนาะ
ถ้าเพชรล้านนี่ปวดหัวด้วยเนี่ย อืม แผ่นเหล็กรองข้างล่างครับ
แต่ก็เป็นธรรมดา
ความลงกันปะ ไม่ใช่ อืม
แล้วก็เป็นเล็กเด็ก มา
เราจะอิงอ่ะชุดเดิมนะครับเราจะอิงชุดเดิมไว้เราจะไม่รื้อชุดเดิมออกก่อนมันต้องค่อยๆแกะมันเรียง
มันจะสับสน
ครับสับสนครับ แล้วก็แผ่นอย่างครับแผ่นโค้ง แผ่นเดือยโค้งลงครับเขี้ยวโค้งลง
เป็นอันเสร็จตัวเนาะ
น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ
ก็สิมีส่ำนี้ตัว
อืม แล้วก็แผ่นเหล็ก
นี่ ปึ๊บเข้านี่
อืม
มาบ นี่
อืม
นี่ปั๊บปั๊บ เรียบร้อย
ใส่แผ่นกด ใส่แหวนรอง
ไปกดอันนั้นที่เรากดได้บ่
ไม่แน่ คิมหลอกแขวมันไงปะมันต้องกดสองด้าน
ปากมันบ่ปากมันบ่กว้างหรอกมีตัวเดียว
มันมันต้องใส่สองด้านกด สรุปว่ามันต้องใช้ปากกากดเหมือนเดิมนะครับ โอเค
ถืออยู่ตัวเนาะ
ประกบแล้วลองลองลองดูมันมันเลื่อนหรือเปล่า
เออโอ้เอาไปกดรถเปลี่ยนใหม่ครับอันนี้แล้ว
ได้อยู่นะครับ แผ่นคลัตช์ชุดนี้ เอาครับ เอฟ ซี ครับเราก็เอาชุดคลัตช์ไปกดมาเรียบร้อยครับ ไม่น่าเชื่อฮะ ประกอบยากซะเหลือเกินนะ ผมแนะนำเลย คลัตช์ตระกูลสวิง อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ คริสตัลนะ ดูใน YouTube นะครับ search เข้าไปเลย การประกอบคลัตช์คริสตัลนะครับ คลิปนั้นจะสอนได้ดีมาก นะ เพราะว่าการเรียงจริงถ้าใครไม่เคยแกะเคยถอดของคลัตช์ตระกูลนี้บอกเลยนะว่า มันซับซ้อนนะฮะ เพราะว่าแผ่นคลัตช์จะมีเขี้ยวเนี่ยครับ มันจะมีโค้งขึ้นโค้งลงอะไรนะฮะ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ละเอียด detail เยอะ วางแผ่นคลัตช์ไม่ถูกตำแหน่งนะก็ไม่ถูกนะ มันก็จะใส่ไม่ครบนะ แต่นี้ก็ครบแล้วครับ เราก็ไปกดมา นี่ก็คือแผ่นกดนะครับ เราต้องใช้ตัว เวลาเวลาถอดใช้ปากกากดนะครับ แต่เวลาใส่เข้าไปนะครับ ช่างเนี่ยเขาใช้ไอ้ เครื่องกดเนี่ยกดให้แผ่นกดเนี่ยมันเรียบ ใส่เข้าไปใส่ แหวนรองตรงนี้ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกตรงนี้ แล้วเขาก็ตีปั๊บให้แผ่นมันโค้งกลับสู่สภาพ มันก็จะดันคลัตช์มาเหมือนเดิม เออ ก็แปลกดีนะสำหรับลักษณะ คลัตช์ตระกูล อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คลัตช์ตัวนี้เป็นของสวิงนะครับ หนึ่งร้อยสิบ สตาร์ทมือ อ่ะทีนี้เราจะมาประกอบกันดีกว่า
มันมีคนมักเนาะ
ส้นเถามาเขามาคักอีเด้เขาบ่ให้พาดพิงนี่เด้ส้นเถาส้นผู้เถาแล้วอ่ะ
ใส่เข้าไปครับแค่นั้นแหละ
ขี้อยู่อ่ะ ก็เลยว่าพาดพิงส้มคาว่ามึงเนี่ย ส้มไม่รวยเนี่ย ถือได้หรอ
โดนมาติ
เอาเรื่องว่า
แล้วกิบล็อกครับ ล็อกข้างนอก บาย
โอ้ยประทับไงเนี่ยเป็นไงรถโคราช
โอเคครับ แปลกเนาะ ขาดอันเนี้ย <laughs> กิบล็อกอันน้อยๆหลอกอยู่
ตรงนี้ก็อยู่แล้ว
เออ ซูซูกิ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ
พี่ว่าอย่างไรพี่
เออ อะไรก็ไม่รู้ละใส่เข้าไป แค่นั้นใช่ไหมครับ
มึงมาเลย
จบเลย มันเป็นแม่เหล็กอยู่ ก็ดูดปุ๊บเข้าไป
สองจุดสอง
พี่ค่าเสื้อเลยพี่นะ
เป็นตัวติดตัวนี้
เดี๋ยว
ค่าเสื้อ
อืม
สองแปดศูนย์ซื้อที่สามร้อยพอ
อืม
อีหยังวะกดตีนลงอยู่
โอ้กันเองหนีว่ามันถึงที่สองร้อยแปดสิบเนาะ กันเองนี่
ใส่เฟืองขับครับ เฟืองขับคันนี้ก็เริ่มสึกแล้วล่ะ
สี่ศูนย์พี่ เชื่อผมเองก็ได้น่าใช่
อยู่ที่เฟืองขับก็มีกิ๊บล็อกอีกแล้วครับ
เราโอ้
ตกตัวห้องมันตัวห้องตัวนี้
ครับ กิ๊บกิ๊บล็อกรองกับตัวชามคลัชออโต้ ซึ่งชามตัวนี้ก็มีรอยสึกนิดหน่อยนะครับ โอ้ แต่ผมไม่รู้ว่าของแท้เบิกเท่าไหร่ ชามตัวนี้ ไปหาของระเบิดมาใส่ก็โอเค หาพอได้นะครับ หาในกลุ่มของ ซูซูกิ ชามไปนะครับอันนี้คือชาม อ่าเขาเนี่ยคือคัดชุดคัดก้อนนะครับใส่เข้าไปเลย นะ ใช้ของเดิมไปก่อน คัดก้อนยังใช้ได้นะ ยังไม่ได้สึกมาก อืม ของแก๊งของแก๊งครับ
จะเอามาน้องมาแน่นมัด ลืม
นี่ แหวนหนาๆรองเข้าไป เป็นบูทรองนะครับ แล้วก็เฟืองสตาร์ทข้างล่าง ต่อมาจากได
เฮ้ย
หืมไดมันไดมันกลับหลัง อืม ครับโอเคครับ นี่ครับ เวลาเอาฝาฝาครอบคาดอกไดมันก็จะไม่มีที่ยึดนะครับ มันจะไม่มีตัวยึดไดสตาร์ท ใส่เฟืองสตาร์ทเข้าไป เฟืองใหญ่ๆ อืม อืม แหวนรอง แหวนน้อยเข้าไป แล้วก็น็อต มือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้าอ๋อสิบเก้านั่นเนาะสิบเก้า ต้องใช้บล็อกเนี่ยยิงเข้าไป อันบล็อกยี่สิบเอ็ดไปท้ายน้ำมันเครื่อง บล็อกสิบเก้าเดี๋ยวหาแป๊บ เอาใช้ก๊อกยิงครับ ใช้มือฝั่งหนึ่งจับนะ ลมหมดครับ เดี๋ยวรอลมมาแรงๆก็ยิงเข้าอีกรอบนึง มายิงรอบสองฮะลมแน่นๆ แค่นั้นแหละครับ แน่นแล้ว
เลยกันก่อน
มันตกยางเลยตัวนี้เนาะ
ฮะ
มันไหลตกยังเนาะ คือเขาสิเอียงเลยไปฟังบุญ
แม่น
เออเดี๋ยวจะเอียงให้
เอามันมีเรื่องแบบกันยา
เอาใส่ฝาครอบคลัตช์ครับทีนี้ก็
แล้วใครสั่งกันยาว
ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เข้าใส่พร้อมกันบูทตรงกันแล้วก็ยัดเข้าไป พูดง่ายนะผมผมพูดง่ายนะ
ไม่รู้ไม่น่าสั่งกันผมว่า สั่งแล้วมาสั่งว่า กูก็ว่าอยู่ก็อยู่ว่ะ ยางสี่
นี่ต่อเข้าพร้อมกันสวย ใส่น็อตแล้วก็ตอกเข้าฮะ ตอกตอกแรงมาก พอตึงมือนี่แหละ
เนี่ยอยู่ไปแห้งแล้วนะ
เอาตัวนี้ออกให้ได้เดี๋ยวมันตัวยังกล้องแกง
บ่ออกก็ยังมาขันมือนั้นขันบ่ออกเลย
เขียง เดี๋ยว นี่หัวเสียไปแล้วเนาะ
ขาดก้านเนี่ย
ขันออกก็ที่ขาดค่าอีก
อ่าแล้วเอาไว้นี่ละจะอยากใส่ชุดสี
<laughs> ใส่บ่ได้เด้อมันเป็นงอๆเลย
ดัดไหมตัวเนาะ ดัดได้อยู่
โอเค น็อตหัวแฉกครับ ตอกนี่แหละ ให้ดีใส่หัวเหลี่ยมดีกว่า สะดวกกว่าเยอะ
เอา สร้างกำลังเข้ามาสิเลย
เดี๋ยว
เออ
ช่างเก่าชอบ มันดีเนาะ
จากกระวังเนี่ยดิ
อืมอ๋อมันแน่นดี
ตอกเปื้อกๆดีเลย มันได้ตอกเลย
<laughs> อืม ไอ้มัน service ยากแล้วนะ
เนี่ยนี่แหละวะหันไม่ได้ถอดหลายรอบแล้วเป็นกันนะหัวหัวหลุยเบิดแล้ว
นะ service ยาก ครับ ใช่ ใส่น็อตไดครับน็อตไดสตาร์ทผมใส่เป็นหัวเหลี่ยม โอเคเดี๋ยวประกอบอันอื่น
โอ้ขาดหายเลยครับตั้งเรา
เดี๋ยว อืมตั้งใหม่ฮะ เอาครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ครับก็ไปลองทดสอบขับนะครับก็ โอเคอ่ะขับดีอ่ะ ขับดีเลยอ่ะขับดีกว่าเดิมอ่ะพุ่งอ่ะ นะครับพุ่งเลยกับการเปลี่ยนคลัตช์ก็ได้ดังใจเลย โอเคครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ Suzuki Swing สตาร์ทนิ้วกิ๊กๆไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปติดตามคลิปขอบคุณมากสวัสดีครับ